สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ และตามคำเรียกร้องที่เพื่อนๆหลายคนแนะนำมาว่าอยากอยากให้ทำคู่มัน Funday เหลือเกิน
ใช
ให้หยิบยกกันมาห่น่อยหลายๆคู่ในคู่มัน Funday น่ารัก
ค่ะ
ก็นี่อะมา
เรามาสตาร์ทด้วยคู่นี้กันเลยละกัน
ก็ กับ
น้องเอิร์ธและน้องมิกนั่นเองค่ะ
<laughs> นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กับคู่มัน Funday เอิร์ทมิกซ์ค่ะ ไปดูเลยค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยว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 
<laughs> ทะเลนจริงเรา
เออ สะกดชื่อจริงของคู่
ลาบวงราชครับสอเสือหอหีบพอสำเภาสระอาพอพานครับส่วนนามสกุลวอแหวนงองูรอเรือสระอา
ไม่ใช่ วงมันมี
สอฤาษี
ไม่ใช่
สอสลาไม่หันอากาศมั้งครับ
ไม่ใช่
<laughs> ผิด
อืม วงเห็นไหม
พิยพัฒน์วัฒนเศรษฐศิริพอพานสระอิ
พิด้วยนะอืม
รอเรือพอพานแผ่นอากาศทพุเท่านอหนูกะลันนามสกุลเนี่ย
อืม
วอแหวนแผ่นอากาศทพุเท่านอหนูสระเอสอสลารอเรือสบฤษี
สอศาลา ทอสันฐาน
อ่ะ
สอสลาสระอิรอเรือสระอิครับผม
ชัวร์นะชัวร์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผิด
<laughs> อ๋อไม่มีสอนฐานด้วย
สิริสอเสือ
อ่า
นี่ครับ แล้วหลังกล้องเรียกว่าอะไร
แก่
แกฮะใช่ จะแบบของคำนี้นะ มึง
<laughs>
อารมณ์ดีแกครับแกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอารมณ์แบบปกติก็มิกมิกโมโหมึง
มิก
มึงเร็วๆดิวะวะวะ
พี่เอิร์ธครับ
หน้ากล้อง
แกอะไรเงี้ยแกฉัน มึง
ตั้งฉายาให้เพื่อนหน่อย
อือครับ
เพื่อนกันเหรอ
ไม่ใช่
เวลาเวลาเขาแบบชอบกินข้าวอิ่มๆเขาชอบนอนนอนอืดนอนอืดแบบ นอนแบบ จับพุงแล้วแบบนอนเล่นมือถือแล้วนอนแผ่ไปเลยรู้สึกว่าแบบ จะคนอะไรจะอืดได้ขนาดนี้
ผมเรียกเขาหมาดำเพราะว่าผมมาเคยดูหนังเรื่องหมาหวอใช่แล้วมันเป็นแบบเหมือนแบบสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบทำหน้านิ่งแล้วทำหน้าดุ
เออ
เฮ้ยน่ารัก
มันเหมือนหมาหวอในเรื่องแล้วหมาหวอมันเป็นหมาตัวสีดำดำดำผมก็เลยเรียกเขาหมาหวอเอ้ยหมาหวอ
หมาดำ
เขาก็ดู happy นะ
เขาก็เลย
เขาชอบก่อนหรือเปล่า
ดาว
ชื่อไอ
ดวงดาวดวงแรกชื่อว่าไอ
ไออะไร I love you
ย่อมา จาก Identity ครับผม Identity คืออะไร
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบห ขออีกรอบ
เราหัวเรื่อง identity คืออะไร
คือดาว
ไม่ใช่
คือดวงดาว
ดวงดาวคำว่า identity ดวงดาวดวงแรกหมายความว่าอะไรเอกลักษณ์ใช่ไหมเอกลักษณ์ตัวตน
จุดเริ่มต้นเนาะเอกลักษณ์เอก อ่าอย่างคุณมีเอกลักษณ์คือ identity
อ่าของผมที่คุณชอบเรียกผมอะคุณเรียกผมว่าอะไรนะ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์
เพราะอะไรครับ
แต่ผมได้ยินคุณเรียกผมว่าอืด
นอนอืดนอน อันนั้นเป็นศัพท์เฉพาะ
ศัพท์เฉพาะอ๋อโอเค
ใช่ อ่าแล้วคุณเรียกผมว่าอะไร
หมาดำอ่า
หมาดำทำไมฮะอันนี้คือศัพท์เฉพาะหรือเปล่า
ศัพท์เฉพาะ
อ๋อ
ด้วยบุคลิกลักษณะหลายๆอย่าง
อันนี้คือเอกลักษณ์ identity ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา
เอกลักษณ์ identity ใช่
ดูอย่างอื่นดีกว่า
ไปดูกันดีกว่า
ก็เป็นแบบโชว์พวกแบบมนุษย์ยุคหินอะไรแบบเนี้ย
แบบนี้หาไม่เจอแน่ การตามหาดวงดาวที่ขึ้นชื่อว่า I หรือ Identity ต้องรู้จักเอกลักษณ์ของกันและกัน
อ๋อ
ผ่านชุดคำถาม ห้า ข้อ
ห้าข้อ
ห้าข้อ
แต่ต้องถามกันเอง ตอบกันเองนะจ๊ะ
จ้ะ
คุณให้เขียนใจร้ายมาก
ถามเองตอบเอง
อ่ะข้อแรกครับ
<laughs> คุณรู้เหรอคำถามอะไรบ้าง
<laughs>
ไม่มีโพยผมเลยเหรอ
อะไร
รูปร่างหน้าตากี่เปอร์เซ็นต์ความหล่อกี่เปอร์เซ็นต์ความคิ้วกี่เปอร์เซ็นต์สามข้อใช่ไหม
ความหล่อความคิ้วกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะเหมือนกันอะไรเนี่ยรูปร่างหน้าตาความคิ้วความคิ้วคือความน่ารัก
อ่ะ ความ ความน่ารัก
ความหล่อ
ความหล่อ
อ่ะแล้วก็ความอะไรฮะ
รูป
ก็มีแค่สาม
save น้องเอิร์ธด้วย
ข้อแรกมีสาม ให้คุณแปดสิบเลย
ทำไมครับเยอะขนาดนี้
คุณคุณเกรด A พรีเมียมผมพูดเลย
อ๋อ
โอ้โหย
จริงปะเนี่ย
จริง
โอเค
ใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนพยักหน้าแบบไม่เห็นด้วย
คุณเห็นด้วยไหมครับ ไม่เห็นด้วย คุณให้ผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั้นผมให้คุณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
โอ้ย
เพราะว่า คุณน่ารักกว่าผม อ่ะคุณหล่อกว่าผม
เออ
เออ
เหรอ
ใช่ผมว่าผมว่าอย่างนั้นอ่ะ
เหรอจริงๆว่าเอาจริงว่าตอนอยู่กันสองคนนี่เขาบอกว่าผมแบบไม่ได้เลยนะ เขาบอกว่าเขาหล่อที่สุดในโลกรู้รู้ไหมว่าเขามีแบบเพจตั้งตั้งเขาว่าเป็นอะไรนะพระเอกซีรีส์วายที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
ไม่ผม อ่าฮะ ยังพูดไม่จบใช่ไหมฮะ ผมขอบคุณก่อนอันดับแรก
บอกแล้วไม่ต้องผมต้องบอกคุณหลายรายการ
อะไรอะเดี๋ยว
เพราะว่าด้วยจมูกเอยปากเอยคิ้วเอยมันได้รูปกันหมดเลย
พอได้รูป
เล่นใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
จริงพูดจริงผมให้คุณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคนะ
คำถามต่อไปเลยฮะ
นิสัย
นิสัยที่ดีที่สุดของเพื่อนคือ
นิสัยที่ดีที่สุด
อ่ะคุณตอบมาก่อน
เขาเป็นคนแบบชอบ take care คนอื่นครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากสำหรับหลายๆคนอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
สำหรับผมด้วย
อย่างเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ยผมแบบเลือดออกเงี้ยเขาก็ไปวิ่ง
สำหรับผม
อ่ะพูด
ไปหา
อ๋อ
อืม
เขาดูแลดีครับผม
แค่นี้เลย
ซัมนี่ครับ
สมนึก
สำนี
แล้วต่
That's it That's it
โอเค
อ่ะ
ของผมนะฮะเขาน่าเป็นคนละเอียดครับละเอียดอ่อนในเชิงของความรู้สึกครับผมน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ละเอียดอ่อนยังไงความรู้สึกยังไง
ตัวเขา เป็นแบบกินเล็กกินน้อย รู้สึกว่าเวลาเขาเขาช่างสังเกต
อืม
เขาเป็นคนที่สังเกตคนอื่นแล้ว
ก็มาเพื่อเผากันเหรอ
คนอื่นเหมือนกันเนี่ยเป็นจุด
บ้าบอ
เล็กๆน้อยๆที่เขาแบบน่ารักแล้วก็
save น้องเอิร์ธผมด้วย
รู้สึกว่าดูดีด้วยตบมือสิครับรออะไรอ่ะ
<laughs> พฤติกรรมไม่น่ารัก
พฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะน่ารักของเพื่อน
ทำไมนับเยอะ
ข้อเดียวข้อเดียวสรุปข้อเดียวข้อเดียวสรุปข้อเดียว
<laughs> ดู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 
เขาชอบลืมของแล้วก็ทิ้งของอ่ะ
อืม
อ๋อ
เวลาแบบว่าอยู่ในห้องเนี้ยเขาชอบแบบโยนเสื้อผ้าที่ใส่แล้วคือโยนทั่วห้องเลยแล้วก็
ไม่จริง
แล้วก็ไม่ค่อยชอบเก็บขยะ
ผมขอ defense
defense อะไรครับ
ไม่ใช่ทั่วห้อง
ผมมีหลักฐานฮะ
แค่ห้องเดียว
คือผมอะชอบห้องที่มีระเบียบเรียบร้อยตอนที่ก่อนก่อนย้ายห้องก่อนย้าย
เดี๋ยว
อ๋อก่อนย้ายห้อง
ห้องใช่ แล้วทีเนี้ยเขาเป็นคนแบบบางทีเราเขาจะมีเรื่องเรียนที่โฟกัสมากกว่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบลืมหลงลืมอะไรไปบ้างแล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยเก็บเข้าที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอาจจะโฟกัสเรื่องเรียนก่อน
อืม
อืม
โอเคก็บ่นเขา
อ่านหนังสืออยู่ไง
เออ
แต่เขาก็เก็บนะแต่เขาก็จะเก็บช้าหน่อยวันรุ่งขึ้นค่อยเก็บหรือว่าอีกสองวันค่อยเก็บ
ไม่รู้
ประมาณนี้ครับ
ครับผมส่วนนิสัยที่ไม่น่ารักครับสำหรับผมนะสำหรับของเขาคือเขาเป็นคนเสียงดัง
เสียงดังนะ
ชอบขี้แกล้งอะไรเงี้ยแล้วคือ
อืม
เอาแกล้ง
ผมเป็นคนกลัวเสียงดังแต่เขาชอบมาแบบ
อ๋อเฮ้ย
เอ้ยข้างหูผมเนี่ยมันให้ผมตกใจ
โอ้โหคุณไม่ทำเลยคุณไม่เคยทำเลย
ไม่ทำเลย
คุณตะโกนใส่ผมต้องหลายครั้งใส่หูผมอ่ะ
อะไรอ่ะอันนี้อันนี้คือผมพูดใช่ปะอันนี้ให้ผมพูดใช่ปะ
<laughs> อ่าโอเคโอเคโอเค
<laughs> ละเล่นละเล่นละ
อ๋อคุณไม่ชอบเสียงดังโอเค
ใช่ผมไม่ชอบเสียงดังใช่
โอเคขอโทษครับรู้ครับแต่ชอบแกล้งเฮ้ยเฮ้ย
คุณรู้นี่
อืม
เฮ้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็ตกใจแล้วผมก็ผมชอบเห็นเขาตกใจมันตลกดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
รู้ที่มาชื่อเล่นเพื่อนไหม
ที่มาชื่อเล่นก็คือเอิร์ทมิกใช่ไหมใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่
คุณก็พูดอยู่ตรงนี้
เกี่ยวก็ไหวชื่อชื่อผมชื่อมิกแค่ถามว่าคุณว่ามันมาจากไหนอะ
คุณไม่เคยบอกผมเลยเราเราไม่เคยบอกชื่อกันว่ามาจากไหนผมไม่รู้
ให้คุณเดาให้คุณเดาให้คุณเดาอ่ะผมใบให้พี่สาวผมชื่อเหมียว
อาจจะมอมามั้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะอ่ะคุณตอบสิผมไม่รู้
มันเริ่มมาจากพี่สาวผมตอนนั้นพี่สาวผมเป็นหวัดแล้วเราแม่เนี่ยก็เลยแบบไปเอาวิกวิกมาทาป้ายจมูกแม่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ ถ้าเราใกล้ถึงดวงดาวไกลแล้วนะฮะได้ยินเสียง
แต่ว่าผมยังเล่าไม่จบเลยพี่สาวผมป่วยแม่ก็เลยเอา วิกไปป้ายจมูกพอแล้ว พี่สาวผมป่วยแล้วแม่ก็เลยเอาวิกไปทาที่จมูกให้
วิ
วิกวิกไม่ใช่วิกแบบวิกอันเนี้ย
วิปรับอ่า
ปาล์ม
ครีมครีมทำให้
ใช่แล้วแม่ก็นึกขึ้นได้เออลูกยังไม่มีชื่อเลยก็เห็นชื่อเห็นวิกแล้วพี่ผมชื่อเหมียว
ก็คือเป็น
พอแล้ว
อ๋อโอเค
ครับจบครับ
อ๋อ
พี่สาวคุณชื่ออะไรฮะ
ผมขอถามคำหนึ่งขอขอทำไมต้องเป็นมิกซิล
ว่า ทำไมต้องเป็นมิกซิล
ซิลหรือซิล
มิกซิล
มิกซิลโอเคทุกคนทุกคนเรียกว่ามิกซิลหมดใช่ไหมฮะผมยังเรียกเลย
มิกซิล
มันเกิดจากคำว่า เอ็ม ไอ เอ็กซ์ แล้วก็กลับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจะได้คำว่าซิลก็เลยเป็นมิกซิล
อ่าเป็นการเล่น
อ๋อ
เล่นเล่น องศาคำใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
แต่มันก็อ่านได้ปกติถูกไหม
ใช่ครับผม
อ่าของผมบ้างอ่ะคุณถ่าย
ของผมคุณคุณเอิร์ธ
ครับผมไม่ไม่มีอะไรของจองกันเลยครับพี่
ไม่มีอะไรของจองเลยผมรู้จักพี่สาวเขาก็รู้สึกว่าไม่ขายเลย
ไม่ขายพ่ออยากตั้งอะไรก็ตั้งอย่างนี้
หรอ
ใช่พ่อเป็นคนตั้งให้
เอาพ่อเป็นคนตั้งให้
เออเคสคล้ายๆเดียวกันเพราะว่าพ่อผมอะชอบนักมวยชื่อโทมัส โทมัสเออเออ
เอิร์ธ โทมัสเอิร์ธอย่างเงี้ยเหรอ
โทมัสเดินโทมัสเดินเอิร์นเหรอฮะสักอย่างเนี่ยนะแต่พอมันมันเสียงใกล้เคียงกับเอิร์ธเขาก็เลยเอาเอิร์ธ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
That's it
ได้สิซัน นี่
That's it
That's it.
เออเรื่องใหม่นี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้เรื่องนี้
อืมมันมีเจ้าเปียกอะไรเดินมาเว้ย
อื ม
อืม
น้องน่าจะชอบอะไรแบบนี้ แอคทิวิตี้ที่ชอบทำที่สุด
activity ที่ชอบทำที่สุด
activity ที่ชอบทำที่สุดของฝั่งตรงข้าม
เล่น
คลามเหรอคลามเหรอ
คนตรงข้าม
ตรงข้าม
เล่นกล้ามครับ
เล่นอืมช่วงนี้ผมผมห่างหายจากการการเล่นกล้ามมากเลยนะ
แต่มันเป็น activity ที่คุณชอบไหม
ซันนี่ชอบก็ชอบนะฮะ
ที่สุดเลยหรือเปล่าใน
ไม่สุด
ไม่สุด
อ่ะคุณอ่ะคุณทายใหม่คุณลอง guess ใหม่
ฟังเรื่องผี
ก็ยังไม่สุด
ร้องเพลง
อ่า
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 ต้องร้องแล้วป่ะ
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
โอเคลอง
โคตรขายอ่ะ
ผมของผมของผม
อ่ะคุณคุณเหรอเล่นเกมเหรอ
ไม่ใช่
ฟังเพลง
ไม่ใช่
ร้องเพลง
ดูหนัง
ผมขอหน่อย
ผมชอบอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือเออ
อ่าแล้วอ่านี่กำลังกำลังทายอยู่นี่ไง กำลังบอกอยู่เลยเธอชอบชอบแบบ ตอบอ่ะ
เธอชอบ
ไม่ใช่เหรอว่าอะไรบอกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงชอบอ่านหนังสือ
เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะที่บ้านผมเนี่ยสนับสนุนให้อ่านหนังสือ
อืมดีมาก
อืมซึ่งมันทำให้ผมเสพติดการอ่านหนังสือมาตลอดเนี่ยเวลาว่างก็จะหาหนังสืออ่าน
มีสมาธิมีโฟกัส
มีสมาธิใช่
ใกล้แล้วแหละ พวกเรากำลังจะเจอดาวแล้ว แต่เสียงคำรามเมื่อกี้พวกเจ้า
เสียงใครอีก
<laughs>
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว หมา
อืม ไม่ได้ใกล้เคียง ไปดูกันเลยดีกว่าครับเรามาถึงภารกิจที่ชี้เป็นชี้ตายสำหรับเรา
ไปดูกันเลยดีกว่า ใช่ มันคือภารกิจในการตามหาดวงดาวดวงที่หนึ่ง
ทำไมฮะ
ซึ่งผมได้ยินจากเสียงสวรรค์ว่า
ว่า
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 วาซาด สองคนเนี่ยไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ข้างหลังทั้งสองตัวให้เรา
ปวดหัว
คุณชี้ว่า
เลือกตัว
เลือกตัวไหนแล้วก็ไปถ่ายรูปกับตัวนั้นแต่เรามีการทำความรู้จักกันมากขึ้นไปแล้ว
ใช่เราต้องมาเดาใจกันดีกว่า
เดาใจกันดีกว่า
เราจะเลือกไดโนเสาร์ตัวเดียวกันหรือเปล่าเรามาทายใจกันดีกว่าว่า ถ้าเราไปชี้จริงเนี่ยเราจะได้ถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์ที่กินพืชหรือว่าไดโนเสาร์ที่กินเนื้อ
โอเคถึงเวลาเลือกแล้ว
ใช่
คุณชี้ผมชี้โอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอานี่เอาใหม่ผมว่ามันใจว่า
ตัวนี้
เอาใหม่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 
หนึ่งสองสาม
ไม่ยอมเปลี่ยน
ไม่รอบนี้รอบนี้เอาใหม่
เราจะได้ดาวเสาร์เราจะได้ดาวไอ
ดาวไอ
ได้อะ
สองสาม ก็รู้เลยว่าไม่มีใครยอมใคร ผมทำหน้าที่เป็นน้องที่ดี
ไม่ไม่คุณ
ดูดิ
เองที่คือทายใจ
เขากอดเขาจับกันตลอดเวลา
เราต้องร่วมกัน
ร่วมกัน
ใช่เลือกร่วมกัน
มันยากมากเลยนะ
เอกลักษณ์ของทั้งคู่ชัดเจนมาก ดังนั้น
ใช่ไหม
จึงปรากฏขึ้น
ดาวอยู่ในกำมือของพวกเราแล้วหนึ่งดวงครับ
ไม่คุณต้องพูดว่าดาวอยู่ในตัวของคุณแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ก็มีแล้วมันดูแบบว่ามันดูบีบคั้นเขาเกินไป
อ๋อ ก็คือตอนนี้ดาวได้อยู่ในดวงใจผมแล้วหนึ่งดวง
อืม
คือดาวไอเท่านั้นดาวไอเท่านั้น
ชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะครับ
ดาวชื่อไอนะครับ ก็คือมาจากคำว่า identity
Identity
เอกลักษณ์และตัวตน ก็คือตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าตัวตนของของพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นยังไง ของผมเป็นยังไง ใช่ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
สนิทกันมากขึ้น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นความสำคัญในการที่จะเป็น buddy ในการตามหาดาวดวงต่อไป
แต่เรายังไม่พอ เรายังต้องตาม
น้องตกใจเสียงไดโนเสาร์เนี่ยแต่ก็บอกอุ้ยเข้ามาใกล้
มากขึ้น
ใช่
รู้จักกันมากขึ้น
อืม
ครับผม
ครับ
ติดตามด้วยนะฮะ
โอ๊ยปวดหัว
ก็แบบพี่ชอบนะพี่ชอบความแบบโบ๊ะบ้าของนางอ่ะ
สีซอให้ควายฟัง นก ไก่ได้พลอยเหรอ อะไรวะ นกอะไรวะ นกหล่อ ไก่ ไก่ได้แว่นไก่ได้พลอย ข้ามข้ามข้าม อะไร ปิดตาไก่
ทำไมเยอะตลกอย่างเงี้ย
กัน สัตว์อะไรสัตว์สัตว์อะไรก่อน ไดโนเสาร์งูงู ไก่ไก่ ได้ยินไม่ได้ยิน ช้าง ช้างตายทั้งตัวเอาใบมีเอาเอาใบบัวมาปิดให้มิด
เออ
เหนื่อย เอาวิก็ถามค่ะ
ไก่ทองไก่ไก่ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่อะไรครับผม
เวลา
ไก่อะไรอ่ะพี่ผมอยากรู้อ่ะ อ๋อ
โอเคตอนนี้ผมได้ไปสองข้อแล้วมีทั้งหมดหกข้อเพราะฉะนั้นคุณมิกเนี่ยถึงตาคุณแล้วคุณ
คือน้องเอิร์ธอะนางเป็นคนตลกมากเลยนะบอกเลย
คุณต้องให้ผมเข้าใจนะเราต้องผ่านไปเกินครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ก็แค่หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อก็จะครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่โอเค
อ่ะเริ่มเลยฮะ
อืม
ไก่ ไก่กินงู ไก่เห็นงูไก่เห็นนมงูงูงูเห็นนมไก่
เออ
ไก่ขา ขาไก่ไก่ไอ้เกลืออีกอะ
ใครเห็น
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่เห็นนมงู ไก่เห็นนมวัว
ใครเห็นนมวัวมันมีที่ไหน
ไก่จ้อง ไก่ชิด ไก่ชิดงู
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน
มันไม่ยากเลยเอาไปเอาไปเอาไป ไก่ไก่งูไก่เห็น ขา ไก่เห็นขางู
ไม่บอก
ไม่ใช่ผมแล้ว
ไก่ไก่เห็นตีนไก่เห็นตีนงูงูเห็น นมไก่
อีกอันนะพี่
อะไร ปลา ปลากระดีได้น้ำ ปลาปลามิก ปลามิกปากปลาปลามิกปากคือ
เยอะโคตรไม่มีเซนส์นะ
เอาจริงๆนะ ไม่มีอะไรเหนื่อยเท่าไก่ งูเห็นนกไก่เลย
ไก่เห็นนมงู
ไก่เห็นนมงูเห็นนกไก่ ไม่ชินไม่ชินใช่ไหมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชินใช่ไหมพี่
ชินอะไรฮะ
ชินชินกับสำนวนไทยเออจริงๆนี่ก็ไม่ชินนะแต่ที่ได้มาแบบ
สำนวนไม่ค่อย แต่แต่คุณอ่ะใบใบได้ดีเลยนะเราได้มา
เราไม่
สี่ข้อ
สี่ข้อ
คุณก็ถือว่าเกินมาตรฐานแล้วเกินครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเจ้า
ใช่เกินสามข้อแล้ว
ปีศาจตัวร้ายเจ้าว่าไงบ้างอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแสงเหนือแต่เจ้าปีศาจเนี่ยมาขัดขวางความสุขของเรา
ปีศาจ
<laughs>
ทำให้เราไม่ได้ดูแสงเหนือ
เออ
โอ้ยกูปวดหัว
ครับ
กูปวด
เห็นเห็นดวงดาวไหมครับดวงดาวสวย
ก็เห็นน้องนึกน้องเอิร์ธตอนนี้
มาแล้ว
เรานึกไปถึงภูผา
จริงๆแล้วแสงเหนืออยู่ที่ไหน
contrast กันสุด
ขั้วโลกเหนือ
เออ
นะฮะเขาเรียกว่าชั้นบรรยากาศมากระทบกันเหรออันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
เคมสารเคมีบนบรรยากาศสักอย่าง
แต่ว่าสวยมากนะครับ
สวยครับ
ถ้าใครอยากมาก็มาได้เนาะที่นี่ก็
อืมเอาถ้าตอนนี้ยังไปต่างประเทศไม่ได้ที่เนี่ยแหละน่าจะเหมาะสุดละ
ใช่ น้องๆหนูๆก็น่าจะชอบเพราะมันเป็นแบบ
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
กูจะร้อง
ครับก็จะมีโอ้โหมีหลายอย่างเลยมี
เออ
ๆคือหนังเป็นเด็กคนนึงอะดู
วิทยาศาสตร์ธรรมชาติวิทยาศาสตร์ มนุษย์
อืม
วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเอ่อขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศธรรมชาติ
ไปไปเลย
ใช่ที่ที่พิพิธภัณฑ์
ดูมิกดูมิกหัวเราะ
ห้าใช่ปะ
ไม่อยู่พระรามเก้า
มีกำลังฟังอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปจบที่ตรงไหน
พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแต่อยู่คลองห้านะครับ
ใช่ครับแถวมสว
องครักษ์ใช่ไหม
องครักษ์ครับผม
โอ้ย
เฮ้ยศิษย์เก่ามสวนะครับ
ครับผมแต่ผมเรียนที่ประสานมิตรนะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ เดี๋ยวรอเจ้าปีศาจก่อนว่า
ยังไม่
ไปจะเป็นยังไงบ้าง
อ้าย
อืม
น้ำตาไหลเลย ไม่คิดว่าจะขำขนาดนี้
ตาดวงแรกแล้ว
เออ
ครับ
มันให้ผมนึกถึงว่าจริงๆแล้วครั้งแรกเราเจอกันมันเป็นยังไงนะ
เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเราร้อนมากเลยใช่ที่เนี่ยมันท่ามกลางทะเลทราย
ท่ามกลางทะเลทรายแต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมทะเลทรายตอนกลางคืนมันหนาว
มันหนาวเนี่ยกำลังกำลังจะตอนคืนแล้วตอนแรกร้อนมากตอนนี้ตอนคืนแล้ว โอ้
หน้าไฟเลย
ยามรุ่งยามรุ่งมาตอนเช้า
เรียกน้อง
โอ้
มันจะเย็น
ปวดหัว
ได้พักผ่อนย้อนกลับไป
กลับไปกี่ปี
เจ็ดปีกว่าๆใช่ที่รู้จักกันมา
เจ็ดปีเลยเหรอ ว่ายังไง
เจอกันครั้งแรกเราเจอกันที่ไหนฮะ
ที่ไหนฮะ
เราเจอกันที่พารากอนครับผม
พารากุนพาราแกนพาราโกน
พอแล้ว ตอนนั้นคุณเป็นยังไงฮะ
ผมเป็นผม ยังไงคืออะไรครับ
เราเจอกันครั้งแรกรู้สึกไงฮะ
ก็ไม่รู้สึกยังไงนะก็เด็กปกติ
เด็กปกติ
ที่มาจากลำปางเพราะเราก็ได้รู้
อ่า
ประวัติคร่าวๆมาจากพี่คนหนึ่งที่เขาพาคุณมาซึ่ง
อ๋อ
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 เราอะรู้จักเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอคุณก็แบบคุณดูนิ่งๆนะ
อ๋อ
ใช่คุณก็ดูนิ่งๆนะ
เออ นิ่งยังไงฮะ
นิ่งแบบ
แล้วมันคน
ผมจำได้ว่าคุณเป็นคนที่แบบ
นิ่งนิ่ง
นิ่งๆนิ่งๆขี้เขินขี้อายตอนที่เจอครั้งแรกๆอะไรเงี้ย
อ่า ขี้เขิน เขินยังไงเอ่ยผมเขินคุณด้วยเหรอ
ใช่คุณคุณไม่กล้าคุยใช่ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยใช่
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดใช่ อืมแล้วคุณพูดไหมไม่พูดไม่
ไม่พูดเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ชวนคุยก็เป็นเขาอยู่ดี
อ่าใช
ใช่
เพราะว่าเราเป็นพี่ไงแล้ว
อ๋อ
อ่าพี่คนที่เขาพามาเจอเนี่ยคือชื่อพี่แป๊ะซึ่งเราสนิทกันทั้งคู่ถูกไหมฮะ
อืม ใช
แล้วเขาบ่อกเอ้ยฝากน้องหน่อยน้องเพิ่งมากรุงเทพแล้วพาน้องไปเที่ยวพาไปกินข้าวหน่อยเผื่อเขาทำงานแล้วเขาไม่ว่างเราก็พาไป
เออ เออ ใช่ อืมอืม อืม
ครั้งแรกที่เราไปเที่ยวกันที่ไหนฮะไปกินข้าวก่อนค่อยไปดูหนังถูกปะ
ใช
เรื่องอะไร
่ เราไปดูหนังกันเรื่อง Fast and Furious ครับผม
แล้วยังไงครับ
เขาเป็นคนมีน้ำใจมากเขาให้ผมประทับใจมากในการเจอครั้งแรก
เช่น
วันนั้นผมใส่รองเท้าใหม่แล้ว
ครับ ไม่
อ่
ผมเนี่ยไม่ชอบ
เอี่ยม
า
ใส่ถุงเท้า
ครับ
อืม
ทำให้รองเท้ามันกัด
ทำให้เขา
เรารองเท้ามันกัดปุ๊บเลือดก็ออกอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเห็นแล้วเขาตกใจเป็นพี่ที่ดี เขาก็เลยรีบวิ่งไปเลยครับ
ดู
ครับ
วิ่งไปสระผมครับ
ไปสระผม <laughs> เพราะว่าเราอยากดูหนังแบบว่าไม่มีอ่าเครื่องสำอางแล้วก็ไม่มีเครื่องประทนผิว
โอ้ยกูปวดหัวแป๊บนึง
เครื่องเขาเรียกว่าอะไรใส่ผมอ่ะมันเหนอะหนะเราไม่ชอบเราอยากดูหนังแบบ
กูปวดหัว
ผมว่าคุณไม่อยู่มากเลยตอนนั้น
ประทินเครื่องประทินผิว
เครื่องรีวิวแปลว่าอะไร
แบบว่าเครื่องแบบ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ทำให้หน้าเนียนผ่องอย่างนี้ปะ
ไม่ใช่ พวกแบบสกินแคร์
ประทินแขก
แต่อันนั้นคือเครื่องแต่งหน้าปะ
เครื่องแต่งหน้าก็เหมือนกันไหมทำให้หน้าเนียนหน้าผ่องหน้าใส ประทินโอเค
โอ้ยกูปวดหัว
นั่นแหละครับผมก็คือตั้งแต่เลือดผมหยุด ตั้งแต่เลือดเลือดผมหยุดเนี่ยจนเลือดผมแห้งเป็นสีดำเขายังไม่กลับมาเลย
ไม่หมด
รอเล่นเขากลับมาตอนเลือด
เออคุณพูดเวอร์ก็ยังไม่กลับมา
ยังยังไม่กลับมาอยู่ดีใช่
ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมถึงปะ
ใช่ เกิน
เกินเหรอ
เกินเกินเกิน
ฉันคิดว่าฉันไปไม่นานขนาดนั้น
ใช่แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับพลาสเตอร์ปิดแผล
แต่มันนานใช่ไหม พลาสเตอร์ใช่
ใช่เขาก็มาเอาซื้อมาให้ผมนั่นแหละ
ไม่ดูหนัง
อืม
เขาเห็นว่าผม
อืม
first impression ประทับใจ
เจ็บเท้าอยู่
อืม ใช
ใคร่ที่แจก
เดทแรกงี้เหรอ
แล้ว
ใช่ใช่
เออ
เราเล่นเราเล่น
โอเคหลังจากนั้นก็เป็นเหมือนเราได้ไปเที่ยวกันเหมือนเราได้ไปกินข้าวกันมันเริ่มคุยกันมากขึ้น
ใช่ ใช่ก็สนิทกันแต่ว่าพอคือผมก็เรียนเขาก็ทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยแยกแยกกันไป
ใช่ อืมเรียนด้วยทำงานด้วยก็เลยแบบมีก็เรียนหนักอยู่ช่วงปีหนึ่งปีสอง
ใช่ผมก็เรียนหนักตอนนั้นผมอยู่มปลาย
มปลายเออมปลายใช่
ใช่ผมได้ผมเรียนต่างจังหวัดก็เลยแบบไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
ใช่ยูก็ต้องกลับไปเรียนต่อ
ใช่แล้วก็
ก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวไม่ค่อยได้มาหากันเท่าไหร่
ครับแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนพี่เอิร์ธก็ชวนผมมาทำงาน
เรื่องนิทานพันดาวครับเดี๋ยวต้องขอเล่าก่อนว่าตอนนั้นน่ะเรา cast เรื่องเนี้ยยัง cast คือฝีมือแบบหลายคนมากซึ่งแต่ละ
อ๋อก็คือพอน้องกลับต่างจังหวัดแล้วน้องก็ เอ็นเออไปเรียนแล้วก็กลับมาเอ็นที่จุฬา
ไปเรียนของเออ แล้วก็อา อา
แต่ผู้กำกับก็ยังไม่ชอบเออเขาก็เลยให้เอิร์ธอะช่วยหาทีว่าเอ้ยพอจะมีคนรู้จักไหมว่าแบบพอจะได้อ่า บทนี้ได้แล้วก็กายภาพได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยผมก็นึกถึงว่าเอ้ยเรารู้จัก
อืม
คนหนึ่งนี่ว่ากายภาพเขาได้เลยหน้าหวานตัวขาวตัวเล็กหรอ
ตัวเล็ก
เหรอ
โอเคกายภาพมันได้แล้วแหละ ก็เลยชวนมา
อ่า
cast แล้วก็ในขณะเดียวกันคือพี่ออฟอะส่ง ไอ จี คนเนี้ยส่ง ไอ จี มิกเนี่ยมาให้เอิร์ธดูว่าแบบเห็นฟอร์กันชวนคนนี้มา
อืม
cast ซิเออในวันเดียวกันเลยเวลาเดียวกัน
อืม
ซึ่งมันเป็น
อืม
Definity
โอ้ยใช่แล้ว
ตอนเรียกว่าผม
เรื่องของเครื่องฟันคุณหิว
รายการจะได้แบบ
ภาษาอะไรวะ
เครื่องมาจินผิว
นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ของมุก
ครับ
ทำให้สนิทกันมากขึ้น
อืม
ใช่เดี๋ยวเจ้าปีศาจเนี่ยจะส่งภารกิจ
เอาเขาเขาสคริปต์เลยเหรอ
เข้าเลย
ใช่
แก้เกินนิดนึง
เราไปได้เลยฮะ
ได้
บ้านเขานี่คือบ้านเขาเขาบอกตะกี้นี้ว่าเป็นคือบ้านเขา
ผมขอ
ผมขออะไรฮะ
ขอนอน
ขอนอนโอเคหนึ่งสองสาม
สองสาม
บายครับ
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบายน่ารัก
คือทั้งน่ารักทั้งขำทั้งซึ้งกูงงไปหมด
สี่สิบนาทีนิดๆแต่เป็นสี่สิบนาทีที่เราขำจนปวดหัว
ขำจนปวดหัวจริงๆคือแบบเนี้ยกุมขมับอยู่คือปวดหัวเลยอะแบบ
คือ
ขำเยอะหมด
คือคือคือพี่เนี่ยคือรู้อยู่ถ้าคนติดตามน้องเอิร์ธมาก็จะรู้ว่าน้องอ่ะมีบุคลิกที่จริงๆคือน้องเป็นคนน่ารักมากแล้วเขาจะพยายามปล่อยมุกคือแบบเป็นคนตลกแหละชอบความเฮฮาปาร์ตี้แต่แบบตอนเขามามันมาเป็นนิทานพันดาวอ่ะ
อืม อืม เออ
มันต้อง keep อีก character หนึ่งซึ่งมัน่แตกต่างจากจากตัวน้องจริงๆเป็นอย่างมากแล้วน้องก็ทำได้คือน้องทำในหนังให้เราเชื่อได้ว่าเขาคือคนที่มีบุคลิกแบบนั้นน่ะ
ใช อืม อืม
คือรู้เลยว่าแบบการแสดงของน้องเอิร์ธพัฒนาขึ้นมาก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 ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยเป็นคลิปที่สนุกอะของแบบคู่มันเดี๋ยวต้องไปหาคู่อื่นมาดูด้วยละ
ใช่ต้องถามผู้อื่นมาดูแบบเพื่อนๆแนะนำมาเยอะเลยนะคะก็
เดี๋ยวคู่ต่อไปค่อยมาดูกันว่าเป็นคู่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
คู่นี้นะ ใช่ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ